กล่องที่3จาก16กล่อง ทยอยเล่นไปทีละนิดทีละหน่อย หายไปไหนเนี่ย กล่องเย็นจัง เอาแรก เหรียญธรรมดา ฟิเซอร์ไซบอก ข้อที่2ข้างบนมันจะไกลกว่า โอ้ มังกร ใช่มังกรนี่เขานิยมกันหรือเปล่า เบอร์120 80 90อ๋อ120 secret ตัว นี่ตัวลับ มังกร120แต่มันเนี่ย ถ้าฟิเซอร์นี่อะไรวะ117ปกติ อันที่3พอได้ตัว secret มาเหรียญหนึ่งแล้ว secret แบบธรรมดา โมกุล113 113โอ้113เครื่องหมายคำถาม โอเค รับสองอัน โอ้มี2เหรียญเลยเว้ยที่เหรียญลับ กล่องนี้ใช้ได้เลย จอมันบลูสีทอง151เอาล่วง151เหรียญปกติ ไปอ๋อ หน่วยกินิวหมายเลข52 52ปกติอยู่ เหรียญต่อไป สีทองโผล่มาอันเดียว หน่วยกินิวอีกแล้ว54รีคูม ซ้ำ ต่อไป โกหัง38ปกติอยู่ <coughs> อีก5ซอง หมายเลข19เบอร์99ปกติ เฮ้ย วิบวับได้มาสักเหรียญเหรียญเงินเหรียญทอง อาจจะเป็นเหรียญนี้เลยมั้ง หรือเขานับเหรียญซีเคกเป็นเหรียญทองไว้ด้วย มาแล้วเหรียญทอง ทรังครับทรังครูด114ทรัง114ปกติอยู่ ไอ้นะ เหรียญเงิน วิเซอร์ร่างหนึ่ง หมายเลขอะไรวะ 50 51 เหลืออีก2ห่อก็จะครบแล้ว คูลิลิน 64ห่อสุดท้ายของกล่อง เหรียญทอง โอ้ยซ้ำนี่หว่าหมายเลข17เพิ่งได้จากกล่องเมื่อกี้ เอาละ เหรียญแร่2เหรียญนี้เหรียญ secret เหรียญหายาก2เหรียญนี้ secret ต่อ